3 2 1 ชม โอ้โห สวัสดีครับวันนี้
Okay, let's go.
Beeman ก็มาอยู่ที่ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารนะครับผมเขตลาดกระบัง กับเคสไล่ผึ้งหลวงนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าหน้างานจะเป็นยังไงครับผม วันนี้มี2ลังนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ Beeman ก็มาอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า ลาดกระบังนะครับผม กับเคสไล่ผึ้งหลวงนะครับ วันนี้อยู่ติดหอพักนักศึกษานะครับ รังอยู่ข้างบนนี้นะ ต้นไม้ก็ไม่สูงมากครับ โอเค นี่ครับผมรัง ก็เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์เสร็จก็จะเริ่มทำงานเลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ ไล่ผึ้งออกจากหอพักนะครับ ได้เป็นมุมนี้นะผม นี่ครับรังผึ้ง ก็จะใช้เหมือนเดิมครับ วิธีการไล่โดยไม่ฆ่านะครับผม เดี๋ยวรอชมนะครับ วิธีการไล่ผึ้งโดยไม่ฆ่าเนี่ยเป็นวิธีการที่เราแนะนำเลยนะครับ ถ้าหน้างานมันไม่มีความเสี่ยงมากเกินไปมันก็สามารถทำได้ครับผม แต่ถ้าหน้างานไหนที่มันเสี่ยงๆเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีนะครับ สามารถทำได้หลายวิธีนะครับผม ไม่จำเป็นว่าจะต้อง ใช้ควันอย่างเดียวหรือว่าขึ้นมาตัดรังอย่างเดียว ถ้าเป็นพื้นที่โรงงานก็ ไม่ต้องใช้ไฟเลยก็ได้ครับ สามารถตัดรังสดได้เพราะว่า ชุดป้องกันของทีมงานเอาอยู่นะครับผม เอาอยู่ในที่นี้หมายถึงว่าต่อยไม่เข้า 100% นะครับ โอเค ผมจะให้ดูรังกันใกล้ๆนะครับผม แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ 3 2 1 ชม โอ้โห ฝูงผึ้งนับหมื่นตัวนะครับ ผึ้งเนี่ยถ้าเราตัดรังเขาเสร็จนะครับผม เราปล่อยทิ้งไว้นะครับ ปกติแล้วไม่เกิน7 วันนะครับผม บางที 2-3 วันก็ไปแล้วครับ ไม่ต้องไปฆ่าเขานะครับไอ้พวกที่ฉีดน้ำยาหรือว่าไฟเผาเนี่ย ผมไม่สนับสนุนเลยครับ มันสามารถไล่ได้นะครับ เราแค่ค่อยๆตัดรังมันออก ปึ๊บ ตัดรังเขาออกไปนะครับผม ผึ้งที่ไม่มีรังแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปอยู่ที่อื่นนะครับ โอ้โห น้ำหวานเจ๋งเลยครับ นี่ครับรังผึ้ง ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ข้างในนี้จะมีไข่ผึ้งนะครับ หรือบางที่ก็เรียกว่านมผึ้งนะครับผม ตรงส่วนนี้จะเป็นหัวน้ำหวานนะครับ ส่วนที่ผมตัดไปเมื่อกี้จะเป็นรัง แล้วก็จะมีเกสรอยู่ตรงนี้นะครับผม ค่อยๆตัดออกมาครับ เกสรก็เป็นเกสรจากดอกไม้นะครับ นี่ครับผม แมลงพวกนี้มีผลดีกับระบบนิเวศนะครับ ไม่จำเป็นนี่ไม่อยากฆ่าเลยครับ ส่วนพวกที่ ฆ่านี่ก็ไม่สนับสนุนนะครับผม หัวน้ำมันออกครับ โอเค มาตัดเสร็จแล้วนะครับเราทาน้ำยาไว้นิดนึงนะครับผม ผึ้งก็จะไปเร็วขึ้นนะครับ วิธีนี้ได้ผลแน่นอนครับ เบสผึ้งลงไหม เนี่ย หัวน้ำหวานมันนะครับมีไม่เยอะครับรัง โอเคครับผมนี่ครับก้อนน้ำหวานสวยๆ เรียบร้อยครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับเดี๋ยวเราจะทาน้ำยาไว้เล็กน้อยนะครับตรงบริเวณที่มันสร้างรัง ตัวผึ้งเขาก็จะไปเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอน้ำยาแป๊บนึงนะเอาน้ำยาออกมาใช้กัน ถุงใหญ่ไปป่ะเบส <laughs> ถุงมันใหญ่ เดี๋ยวเราเก็บรังผึ้งลงไปด้วยนะครับ ไม่นานเขาก็จะไปครับผม ทาน้ำยาไว้ตรงกิ่งนะครับ แต่ว่าผึ้งก็จะไม่ตายด้วย เป็นแค่ซันไลท์นะครับเอาให้มันมีกลิ่นเฉยๆมันมีกลิ่นแล้วมันก็ไม่อยากอยู่แล้ว กลิ่นมันฉุนครับซันไลท์ ช่วยได้เยอะครับ ก็ <coughs> สำหรับวันนี้ก็ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับผม ฝากติดตามเพจของ Beeman และช่อง YouTube ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ